โอเค สวัสดีครับทุกคน อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู Honda City นะครับ ZX อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เอาขาตั้งออกก่อนนะครับ จะได้ถือถนัดนะทุกคน อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคได้แล้วครับ อ่า วันนี้มี Honda นะครับทุกคน เป็น City ZX นะครับ อ่าก่อนอื่นก็สวัสดี อ่าปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์ก่อนนะครับทุกคนอ่าหวังว่าเพื่อนๆคงกลับมาทำงานเป็นอ่าตามปกติแล้วนะครับ หมดเทศกาลแล้วนะครับทุกคน อ่า คงสนุกกันทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัยกันถึงอ่าที่หมายกันปลอดภัยทุกคนแล้วนะครับ ทุกคน อ่ะมาดูรถกันต่อเลยครับทุกคน เป็น City ZX นะครับ อ่าดูรอบนอกก่อนนะครับทุกคน สีสวยนะครับ ผม คือที่แรกว่าจะเก็บเป็นชิ้นนะทุกคน ผมเลยเก็บให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ อ่าไหนๆจะได้สวยทั้งคันเลย ไฟตาขัดใหม่สีใหม่รอบคันนะทุกคน อ่าสีผมตีเป็นเต็มนะครับ เพราะว่าทำทำใหม่หมดเลยนะครับ ทุกคน ที่แรกมันจะมีอ่านิดๆหน่อยมีกันชนหน้ามีแก้มมีท้าย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมก็เลยเก็บให้ทั้งคันเลย จะได้สวยๆนะทุกคน ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ทุกคน อ่าอ่าเดินเดินห่างจะอ่าอ่าจะมีเสาบังนิดนึงนะครับ ทุกคน สีสวยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน เก็บใหม่แล้วนะครับ อ่าเดินห่างๆจะได้เห็นสวยๆทุกคน ดิสเบรกสี่ล้อครับ อ่าที่เห็นล้อนี่ไม่เหมือนเขาแต่จริงๆมันมีนะครับ มันจะอยู่ในหลุมยางอะไหล่นะทุกคน อ่า เจ้าของเดิมเขาเอายางอะไหล่มาใส่ล้อนะครับ แต่ล้อล้อที่เหมือนกันทั้งสี่ล้ออยู่ในหลุมยางอะไหล่ทุกคน ล้อแม็กครบนะครับ เดี๋ยวจะอ่าบอกทุกคนนะก่อน เดี๋ยวจะเห็นว่าทำไมแม็กไม่เหมือนกัน มันมีสี่ล้อนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู ดูไปเรื่อยๆครับ อ่านี่ทุกคน มาดูด้านในทุกคนครับ ด้านในสวยนะทุกคน เบาะไม่ขาดนะครับทุกคน ไม่ขาดไม่แตกนะ คอนโซลนะครับทุกคน อ่า สวยๆครับ แผงประตูสวยทุกคน ไม่มีเจาะนะครับ สมบูรณ์ทุกคน อ่า ลมมันจะล้มหน่อยนะครับนั่น อ่าไม่เป็นไรทุกคน อ่าเบาะหลังนะครับ แน่นๆทุกคน ไม่แตกไม่ขาดเหมือนเดิมผ้าหลังคาสวยๆทุกคน แผงประตู นะครับทุกคน อ่า จะมีเดี๋ยวจะบอกไปทีละจุดนะทุกคน อ่า ประตูด้านหลังนะครับ แผงประตูสวยๆทุกคน เบาะไม่แตกเบาะสวยทุกคนเบาะไม่ขาดครับสมบูรณ์ทุกคน นะครับ ที่จะมีนะครับก็มี เป็นฟิล์มนะครับ ทุกคนฟิล์มจะไม่ค่อยสวยหน่อยหนึ่งมัน มันหมดอายุแล้วนะครับนี่แผงประตูทุกคน จะมีฟิล์มนะครับ ด้านหลังอ่ะจะ ทีแรกผมว่าจะลอกหมดทั้งคันแต่ มันมันมันก็เยอะอยู่ครับ จะเพิ่มอีกสี่ถึงห้าพันบาท ผมก็ไม่อยากจะ อ่าไม่ไม่อยากจะตั้งราคาไว้แพงทุกคนเอาไว้ เอาไว้ให้ทุกคนได้ใช้ครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูทุกคน ถ้าเก็บ ถ้าเก็บฟิล์มให้ใหม่ เอ่อ เสียงรถเข้าอยู่ติดถนนครับ เพื่อนๆน่าจะยิน เดี๋ยวดูหน้าท้ายทุกคน เนี่ยฟิล์มก็จะมีหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับดูชัดๆ คือมันใกล้หมดอายุแล้วล่ะครับ หรือหมดแล้วล่ะครับ แต่ผมมองว่า อ่า เพื่อนๆเอาไปใช้ก่อนได้ครับ คือยังไงล่ะ ถ้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ อ่าคันนี้ผมบอกว่าผมจะตั้งไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาททุกคน ถ้าผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ ผมก็ต้องตั้งราคาที่มันข้ามเจ็ดหมื่นไปแล้ว ผมก็เลยอ่ะเผื่อเพื่อนๆมีงบอยู่ประมาณเท่านี้ แต่เอารถไปใช้ก่อนครับทุกคน อ่ะนี่ครับ ฟิล์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับทุกคน แต่ว่าเอาไปใช้ก่อนได้ทุกคน กันร้อนได้อยู่ครับ ถ้าใครมีงบจำกัดเท่านี้นะครับ ผมเก็บให้ได้หมดนะครับ แต่ราคามันก็จะอ่า ขึ้นไปอีก ผมก็เลยไม่อยากไม่อยาก ให้ราคามันเกินเพดานตลาดเข้าไปนะครับทุกคน อ่ะดูครับ ห้องเครื่องทุกคน เป็น vtec นะครับ ทุกคน ดูคานนะครับ เครื่องเป็น vtec นะครับทุกคน ไม่เคยติดแก๊สนะทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อ่ะดูข้างหลังก่อนครับ ไม่เคยแก๊สทุกคน อ่า นี่นะครับ อ่ะดูซอกก่อนทุกคน ดูซอกดูทุกคน ผมก็กลัวกลัว กลัวอะไรไหมครับ อ่า คือคลิปผมอะเต็มจะเห็นหน้าแล้วก็บอกที่อยู่ชัดเจน โดย โดยผมโดนนะครับ ทุกคนโดนมิจฉาชีพก๊อปปี้ อ่า อ่า คลิปผมไปแล้วไปตัดต่อ อันนี้นะครับ ไม่ติดไม่เคยแก้นะทุกคน นี่เป็นล้อแม็กนะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าล้อแม็กครบสี่วงครับ ก็ล้อ ล้อหน้าตรงนั้นนะครับเนี่ยก็สลับกันเดี๋ยวถ้าทุกคนเอาไปใช้ก็ค่อยสลับเอาก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมมองว่ามันขับได้ปกติอยู่ครับ ล้อแม็กครบสี่ล้อทุกคน คือ ผมโดนก๊อปก๊อป คลิปเต็มผมอะเต็มนะทุกคนสิบสิบกว่านาทีอยู่แล้วล่ะครับ ผมทำละเอียด ครบๆแล้วมิจฉาชีพตัดเอาไป ตัดที่ไม่เห็นหน้าผมตัดเอาแต่ช่วงที่รีวิวภายในอะไรอย่างเงี้ยครับผมสั้นๆเพื่อไปหลอก ลูกค้าอีกนะครับ อ่ะลูกค้า อ่าบางคนก็เห็นว่าเป็นคลิปผมบางคนก็ส่งมานะครับว่าผมโดนก๊อปปี้แล้วมีน้องคนนึงนะครับ <coughs> น้องเขารู้เลยครับเขาเลยแคปหน้าจอ มาให้ผมดูว่า เขาก็มาในแชทนะครับเขาบอกพี่รถพี่มีคนช่วยขายแล้วผมก็ตกใจเลยครับเอ้า อะไรโดนแล้วทีเนี้ยเขาปิดกั้นผมผมไม่ผมผมมองไม่เห็นเขาครับคือเขา เขาบล็อกผมบล็อกแฟนผมออกไปทำให้ผมอะมองไม่เห็นเขาเลยแต่คนอื่นนะเห็นหมดเลยว่าเป็นรถของผมเอารถของผมรูปรถของผมอะและตัดคลิปบางส่วนของผมอะไปรีวิวเอ่อไปหลอกลูกค้าอีกทีหนึ่งทุกคน อันนี้ผม โดนแล้วผม ผม พูดไม่ออกครับมันมันมันเซ็งแล้วก็มันทำไมถึงทำกันอย่างนี้ครับผม อ่ะ คันนั้นคือเป็นซีเดียนิวนิวนิวแลนเซอร์สีดำนะทุกคนคันถ้าทุกคนจำได้นะถ้าจำได้มั้งครับเพราะ เนี่ยครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้านผมนะทุกคนนี่ครับเป็นเป็นบริเวณหน้าบ้านผมนะทุกคน นี่ครับอันนี้รถผมครับ เนี่ยถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้นะครับนี่บ้านผมทุกคนในในบ้านครับถ้าทุกคนเห็นคลิปเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นจังหวัดอื่นไม่ใช่นะครับทุกคน รีวิวนี้ถ้าทุกคนได้ดูหลายๆคลิปนะครับผมเนี่ยอยู่ที่วังน้ำเย็น นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับไม่อยู่ที่อื่นนะครับเขาไปบอกลูกค้าว่าอยู่โคราชมั่งอยู่ราชบุรีอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ผมรีวิวนี้คือโต้ง โต้ง Facebook นะครับผมโต้ง เอส ที บี นะครับอยู่ที่จังหวัดสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็นนะครับทุกคนอยู่ที่นี่ที่เดียวไม่อยู่จังหวัดอื่นนะครับทุกคน ต้องต้องต้องบอกในคลิปด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ามิจฉาชีพตอนนี้มันเยอะมาก อ่ะมาสตาร์ทเครื่องแล้วผม พูดเยอะนะครับ อ่ะทุกคน สตาร์ทติดแล้วนะครับทุกคน นะครับใกล้ถนนนะครับเสียงรถวิ่งผ่านก็จะดังๆหน่อยนึงครับ นี่รถสตาร์ทติดนะครับทุกคนสตาร์ทติดแล้วนะเสียงเครื่องนะครับทุกคนอ่ะมาฟังใกล้ๆครับเสียงเงียบมากทุกคนไม่เคยแก๊สนะครับ อ่ะให้ดู นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ ไม่ดันนะครับทุกคน ไม่ดันไม่ฟองนะครับ ครับ ไม่ไอนะครับทุกคนไม่พุ่งนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยทุกคน นี่ครับ ได้ยินไหมครับผมเอาใกล้ๆเลยทุกคนเสียงเครื่องเงียบมากยิ่งถอยออกมายิ่งเงียบทุกคนนี่ถ้าปิดฝากระโปรงอ่ะยิ่งเงียบกว่านี้อีกทุกคน vtec แล้วนะครับไม่เคยแก๊สนะทุกคน อ่าพูดถึงไหนแล้วเนาะเพราะว่า คลิปที่แล้วหลายๆคนหลายคนแหละครับหรือใครที่ยังเพิ่งดูคลิปผมก็จะได้รู้ไว้ครับว่าสถานที่แบบเนี้ยที่นี่นี่ครับลานหน้าบ้านที่จอดรถแบบนี้คือบ้านผมนะครับที่เดียวครับ ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับติดถนนใหญ่นะครับใกล้กับสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนะครับทุกคนตรงนั้นน่ะที่เดียวนะครับไม่มีที่อื่นนะครับถ้าถ้าเห็นรีวิวหรือสถานที่แบบเนี้ยนะครับ คือที่เดียววังน้ำเย็นไม่มีที่อื่นนะครับมิจฉาชีพก๊อปรูปผมไปแล้วเอาไปลงขายอยู่จังหวัดอื่นและราคาที่ถูกกว่าปกตินะครับทุกคน ผมต้องบอก คนไว้ก่อนครับ อ่ะสิบนาทีเห็นไหมครับ อ่ะมาเปิดแอร์ทุกคนแอร์เย็นนะครับทุกคน ตรงนี้ผมจะบอกนะครับไมล์นี่สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลทุกคน และไอ้ไฟโชว์วันนี้นะครับทุกคน ผม อ่าเช็คแล้วมันเป็นอ่าเซ็นเซอร์อ่าท่อไอเสียนะครับมันขึ้น P อะไรหนึ่งสี่อันนี้จำไม่ได้ อ่ามันขึ้น ว่า อ่าเป็นท่อเซ็นเซอร์ท่อเสียนะครับทุกคนผมก็เลยเข้าเข้าไปลบแล้วมันก็ขึ้นอีกผมก็เลยไปร้านท่อเสียเจ้าของเดิมครับเขาเขาไปทำยังไงไม่รู้ครับทุกคนคือเขาเขา cat ออก catalytic ออกแล้วเขาก็เอาเซ็นเซอร์ออก นะครับแล้วก็ปิดรูผมก็งงแต่มันวิ่งได้ปกตินะทุกคน วิ่งปกติเลยไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปปิดโค้ดให้ให้ช่างเขาทำการลบไฟโชว์ให้นะครับทุกคนอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะ สงสัยหรือจะถามกันนะครับทุกคน ที่ภายในแอร์เย็นทุกคน อ่ะ มาพูด กันต่อนะครับทุกคน เครื่องนิ่มทุกคน เครื่องนิ่มนะครับ แล้วก็อ่ะ คันนี้ ภาษีภาษีนี่หกหกนะทุกคนก็ หกหกก็เป็น หกเจ็ดหกแปดขาดสองปีผมต่อให้ปกติครับทุกคนเดี๋ยวต่อให้เป็นปัจจุบัน ต่อได้ไม่มีปัญหาทุกคน ต่อได้เร็วครับทุกคนเพราะว่าอ่าเลยเลยไปเนี่ยของผมอีกประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยจะปิดตลอผมก็ไปตรวจสภาพต่อพรบแล้วผมก็ไปที่ขนส่งอ่าอำเภอสอยดาวก็ได้เลยภายในวันเดียวทุกคนไม่มีปัญหาต่อต่อไม่ยากทุกคนภาษี แต่ผมต่อให้ราคานี้ทุกคนหกหมื่นเก้าผมต่อให้เลย อ่า ก็ดูรถได้ที่นะครับทุกคนอำเภอวังน้ำเย็นนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคน อ่ายินดี วิดีโอคอลก่อนจะเป็นการดีที่สุดนะครับทุกคนก่อนที่จะ อ่าจะทำการซื้อขายนะครับผมผมแนะนำให้วิดีโอคอลก่อนนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมมาวิดีโอคอลก่อนดูได้แล้วก็มาดูรถที่บ้านได้ทุกคน อ่ามาทดลองขับ ถูกใจก่อนนะครับเห็นรถถูกใจตรงปกแล้วค่อยซื้อขายกันนะครับทุกคน ผมผมแนะนำอย่างนั้นเลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้จะยาวไปนะครับสิบสองนาทีกว่านะครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวจะ ยาวไปนะครับตัวรถก็ผมขายที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับทุกคน ZX ครับปีศูนย์หกครับทุกคนไม่เคยแก๊สช่วงล่างดีครับ แน่นหนึบเลี้ยวไม่มีดังทุกคนแอร์เย็นภายในสวยมีอ่ามีกระจกฝั่งฝั่งฝั่งคนขับอ่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงบานเดียวนะครับสามบานใช้งานปกตินะทุกคน มองข้างมองข้างผมยังไม่ได้ไปเช็คนะเพราะอ่าร้านร้านทำรถร้านทำไฟคือร้านไดนาโมยังไม่เปิดนะทุกคนก็มีกระจกมองข้างอ่ะก็คือมันปรับไม่ได้อันนี้บอกเลยครับทุกคนแต่ผมมองว่า มันยังมันก็ใช้งานได้ปกติหมายว่าตัวรถใช้งานได้ปกติครับกระจกนั้นทุกคนก็เอามือดันๆพอปรับเข้าที่แล้วก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปปรับมันบ่อยแล้วครับอันนี้ผมผมบอกเลยมีมีแค่นั้นครับ มี กระจกบาน คนนั่งคนขับนะครับไม่ขึ้นไม่ลงบานเดียวนอกนั้นสามบานใช้ครบแล้วก็มองข้างนะครับทุกคนนั่นนะครับ อ่าสิบสามนาทีแป๊บเดียวผมก็พูดซะอ่าถึงเรื่อง โดนมิจฉาชีพก๊อปรูปไปสหลายนาทีเลยต้องต้องต้องขออภัยด้วยทุกคนเป็นการเตือนกันด้วยแหละครับดูคลิปผมจบจะได้รู้ว่าผมน่ะอยู่ตรงไหนและจะได้ระวังกันด้วยนะครับทุกคนราคาตามตามท้องตลาดนะครับถ้าถูกๆก็ตั้งข้อสังเกตได้เลยครับว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับทุกคนและอีกอย่างคือวิดีโอคอล ดูก่อนให้เห็นรถก่อนนะครับทุกคนเพราะมิจฉาชีพมันจะไม่มีรถ มันจะก๊อปรูปไปมันจะบ่ายเบี่ยงในการขอดูรถอ่ะมันจะไม่มีรถแน่นอน อ่าสำหรับผมเนี่ยมาดูรถได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ มาตอนไหนก็ได้เจอรถผมแน่นอนครับทุกคน อ่า เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามนะครับทุกคน ผมชื่อโต้งนะครับทุกคนคุยง่ายเป็นกันเองนะครับ อ่าคลิปนี้สิบสี่นาทีแล้วครับอ่าก็ก็ขอบขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนะครับทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อ่า ขอจบคลิปเท่านี้ครับแล้วก็จะมีคันหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บงานก่อนครับอ่าเห็นแวบๆนะเป็นอัลติสคันนั้นนะครับนะครับเดี๋ยวเก็บงานอีกนิดนึงอัลติสออโต้อันนั้นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับทุกคนอ่ะ มามาจบคันนี้ก่อนโอเคนะครับทุกคนฝากด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ